นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับสถาปัตยกรรมอยู่ที่ท่านเห็นเนี่ยครับ หลายๆอย่างนะครับจะไม่เหมือนกับเชียงใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราได้รับวัฒนธรรมจากไทยใหญ่ ด้วยพม่าด้วยนะครับจนกลายเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุมชนแม่สะเรียงของเราเองเลยครับ เรา ขึ้นตรงเมื่อก่อนเนี่ยนะครับการนำสินค้าเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้เอาสินค้ามาจากเชียงใหม่แต่เรานำสินค้ามาจากประเทศพม่า นะครับซึ่งพม่าก็เอามาจากอังกฤษเองเอามาจากอินเดียนะครับก็เอามาขึ้นที่อังกฤษแล้วก็เราก็ไปเอาสินค้าจากตรงนั้นมาขายตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ถนนเส้นหนึ่งศูนย์แปดก็พัฒนาเข้ามานะครับ บริบท การค้าขายของเราเนี่ยใช้คำว่าบริบทลุ่มน้ำสารวินนะครับล้านนาตะวันตกท่านสุริยานะครับท่านประธานชุมชนมุสลิมของเราเนี่ยให้คำนิยามว่าเราเป็น ล้านนาตะวันตกในบริบทของลุ่มน้ำสารวินอันนี้คือสิ่งที่เราแตกต่างที่เราจะนำเสนอให้กับ คนของเราเองด้วยนะครับเยาวชนที่ขึ้นมานะครับเรา เราจะลืมรากไม่ได้นะครับและสิ่งหนึ่งในที่เราจะสร้างรากของเราให้แข็งแรงก็คือเนี่ยครับพิพิธภัณฑ์นะครับเราสร้างความเป็นมาของเรานะครับบันทึกไว้นะครับว่ารากของเรามาจากไหนนะครับ หลายๆหลาย หลายๆน้องๆนะครับที่เป็นเยาวชนสมัยใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเราฟื้นฟูพิพิธภัณฑ์ขึ้นมานะครับ เรามีการจัดกิจกรรมขึ้นมานะครับแล้วก็เรา เราทำให้มันมีชีวิตนะครับมีการ เชื่อมโยงไปยังศาสนาคริสต์พุทธอิสลามนะครับแล้วก็เราพูดถึงความเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของจากอดีตสู่ปัจจุบันแล้วก็เราจะไปถึงอนาคตนะครับหลายๆท่านก็ยังไม่รู้ว่าอำเภอแม่สะเรียงเนี่ยกลายเป็น ต้นแบบนะครับของสังคมพหุวัฒนธรรม ระดับประเทศนะครับเราเป็นเราเป็นต้นแบบเลยเราอาจจะไม่รู้นะครับแต่ถ้าเราไปอยู่ในในจังหวัดอื่นนะครับ เรื่องของชุมชนแม่สะเรียงคนอำเภอแม่สะเรียงนะครับได้กลายไปเป็นไวรัล เรียบร้อยแล้วนะครับก็กลายเป็นที่รู้จักนะครับโดยสถาบันพระปกเกล้านะครับโดยทางวิไลป้องกันราชอาณาจักรเลือกให้อำเภอแม่สะเรียงเป็นที่ศึกษาดูงานนะครับอันนี้สิ่งนี้คือสิ่งที่ คุณงามความดีของของชุมชนแม่สะเรียงทำไว้นะครับแล้วก็ สิ่งที่เราจะ ช่วยกันผลักดันก็คือเนี่ยครับพิพิธภัณฑ์ ที่ไม่ใช่เป็นแค่ สิ่งปลูกสร้างนะครับเราจะต้องเสริมในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์ก็คือ ในเรื่องของกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เข้ามาแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับคนข้างนอกรู้นะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วครับที่งานออกวานะครับ มีชุมชนมุสลิม ชุมชนคริสเตียน ชุมชนต่างๆนะครับ เข้าไปร่วมกิจกรรมในวัดศรีบุญเรือง วัด จองสูงนะครับ อันนี้คือความสวยงามของของอำเภอของเรานะครับ อันนี้คือทั้งหมดครับ ขอบคุณครับ
นะฮะหรือว่า Department Store เนาะของเส้นถนนแหล่งพาณิชย์นะซึ่งเป็นยุครุ่งเรืองของ กิจกรรมการค้าที่เชื่อมโยงกับ เขาเรียกว่าต้าฮงหมูนะครับอยู่ตรงนั้นนะซึ่งผมว่าเนี้ยมันเป็นความ งดงามที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็หาไม่ได้ที่ไหนจริงๆนะฮะของแม่เสลียงนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับไปนะครับที่ตัวแทนของกลุ่มผู้ประกอบการนะครับ จริงๆจะมีคุณอดุลอีกท่านหนึ่งนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าคุณอดุลกลับไปแล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวถ้ากลับมาอีกรอบก็สามารถที่จะเติมเรื่องของความคิดเห็นในในส่วนของข้อเสนอแนะนะครับต่อแนวทางการพัฒนาพิพิธภัณฑ์ได้นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณธีรมนัสนะฮะแต่ว่าผมจะคุ้นชินในชื่อของน้องเน็ตมากกว่านะเพราะเจอกันบ่อยนะฮะท่านเป็นทั้งอาจารย์พิเศษให้กับทางวิทยาลัยด้วยนะฮะแล้วก็ งานหลายๆอย่างนะครับเรื่องของงานจิตอาสาเพื่อสังคมต่างๆก็คุยกันตลอดนะซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ที่ผมคิดว่าแม่เสลียงจำเป็นที่จะต้อง ดึงพลังจากคนรุ่นใหม่นะฮะมาช่วยทำงานให้เยอะๆมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังมุมมองของคนรุ่นใหม่นะฮะในเรื่องของ การพัฒนา ทางวัฒนธรรมเนี่ยที่เชื่อมโยงกับมิติการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนะฮะว่าเป็นยังไงครับขอเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับกราบนมัสการพระอาจารย์แล้วก็สวัสดีท่านนายอำเภอแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็ของผมในฐานะตัวแทนหรือว่า ผู้ประกอบการ ธุรกิจก็ที่ทำอยู่ก็คือท่องเที่ยวนะครับร้านอาหารนะครับก็สำหรับพิพิธภัณฑ์เนี่ยฮะ สำหรับในมุมมองของลูกค้าหรือว่าแขกที่เข้ามาพักใน สามอำเภอเขาเรียกว่ารวมๆก็คือแม่ฮ่องสอนสายใต้นะฮะก็คือ ก็จะนึกถึงแม่เสลียงก็คือถ้าเข้ามาก็จะเจอ พิพิธภัณฑ์แม่เสลียงเป็นอันดับแรกซึ่งก็เหมือนเป็นแลนด์มาร์คสำคัญซึ่งหลายๆคนก็จะมารวมตัวกันตรงนี้เพื่อที่จะแยกไปสบเมยจะแยกไปพักในตัวแม่เสลียงหรือว่าเข้าไปแม่ลาน้อยแล้วก็เชื่อมต่อกับอำเภอหลักอำเภอเมืองอำเภอบ้านรักไทยไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนที่ คณะอาจารย์หรือพี่ๆพูดมาก็จะเกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ของ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ซึ่ง นักท่องเที่ยวชอบที่จะอยากเรียนรู้อะไรแบบนี้ด้วยมากๆอยู่แล้วครับก็บอกถึงวิถีชีวิตบอกถึงอัตลักษณ์ความเป็น ชาติพันธุ์ของเราหลายๆด้านครับแต่ว่าในในส่วนของเน็ตก็คือ อยากจะให้เสริมในส่วนของข้อมูลการท่องเที่ยวครับก็คือ นอกจากเขาจะมาดูเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆแล้วข้อมูลการท่องเที่ยวในแต่ละอำเภอว่าอำเภอแม่สะเรียงมีวัดที่มีความสำคัญอยู่จุดไหนบ้างมีที่เที่ยวแม่น้ำสารวินเดินทางยังไงอำเภอสบเมย ไปต่อยังไงกี่กิโลครับ เอ่อถ้าที่นี่เป็นแหล่งข้อมูลสำหรับการเดินทางให้นักท่องเที่ยวได้ เอ่อเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็มาหาข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทาง ท่องเที่ยวที่กินที่พักด้วย ก็จะสามารถกระจาย เขาเรียกว่าเท่าที่คิดก็คือ ให้ท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็เขาทราบข้อมูลเพื่อที่จะ เอ่อไปพักไปกินไปเที่ยวแล้วก็ไปศึกษาวัฒนธรรมไปศึกษาวิถีชีวิตของคนที่ของคนแม่ฮ่องสอนเราที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้า มีส่วนรวมในเรื่องแผนที่ใช่ไหมฮะที่ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลการท่องเที่ยว ของแม่ฮ่องสอนสายใต้เรา แล้วก็ เอ่อ เส้นทางการเดินทางต่างๆก็น่าจะเป็นเชื่อมโยงกันได้ทั้ง ได้เรียนรู้ทั้งข้อมูลต่างๆแล้วก็ จบครบที่เดียวเลย อะไรประมาณนี้ครับที่อยากจะให้ เสริมตรงนี้ครับผม ครับ
ครับ ท่านปลัดกับน้องเน็ตน่าจะคุยประเด็นที่ร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีกับซอฟต์แวร์ต่างๆที่จะมาช่วยเรื่องของการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศนะฮะที่จะเชื่อมโยงให้พิพิธภัณฑ์เนี่ยมันทำหน้าที่ในการเชื่อม แหล่งเรียนรู้หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยให้กลายเป็น เมืองที่มันเป็นการเรียนรู้ที่มีชีวิตนะฮะแล้วก็เชื่อมโยงไปหากันนะครับไหลไปหากันให้ได้นะฮะ ท่านสุดท้ายนะครับลองมาฟังความเห็นของท่านนายกนะฮะหลังจากที่ได้ฟังข้อเสนอแนะนะฮะจากหลายๆภาคส่วนนะครับว่าทางตัวเทศบาลเนี่ยจะมีแนวทางในการที่จะขับเคลื่อนนะฮะแนวนี้ต่ออย่างไรหลังจากที่ได้รับฟังความคิดเห็นครับ
ครับ กับนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านอำเภอแม่สะเรียง หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาและกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนที่มาร่วม ในงานเวทีเสวนานะครับ จาก คำกล่าวเล่าของวิทยากรหลายๆท่านเนาะที่ได้พูดถึง พิพิธภัณฑ์ของเรานะครับ จะสังเกตได้ว่า หลายๆท่าน ก็จะให้ความสำคัญว่าพิพิธภัณฑ์แม่เสลียงของเรานะ มันเป็นเมืองหน้าด่าน ที่จะเข้าแม่ฮ่องสอนเข้าแม่ลาน้อยไปสบเมยนะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมา พิพิธภัณฑ์แม่เสลียงของเราเนี่ย เป็นจุดหรือว่าเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือว่าวิถีชีวิตของชนเผ่า เหมือนที่หลายๆท่านได้กล่าวมานะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมา ผม ก็เคยเป็นสมาชิกสภาตอนนั้นเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะ ก็ได้เอาคณะ เรียนรู้ ที่มาศึกษาเรียนรู้ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ย หลายๆคณะหลายๆที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางสบเมยไม่ว่าจะเป็นทาง แม่ลาน้อย ก็ได้มาศึกษาเรียนรู้ จากแหล่งของพิพิธภัณฑ์แม่เสลียง ซึ่ง ในวันนี้นะครับเป้าหมายหลัก ที่ เรามาจัดเวทีเสวนานะ คือ อยากต้องการฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนา เกี่ยวกับการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์แม่เสลียงของเราว่าในอนาคตข้างหน้า เราจะมีแนวทางการปรับปรุงหรือว่าการขอรับงบประมาณจากส่วนราชการต่างๆในแนวทางไหน ซึ่งในส่วนของเทศบาลเมืองยมใต้นะครับ ในช่วงที่ยังไม่ได้รับงบประมาณนี้ มีแผน อันนี้ไว้ว่า คือในช่วงออกวา ก็จะมีการจัดแสดงแสงสี นะครับ คือ ในจะให้สอดคล้องกับถนนหน้าบ้านหน้ามองของ แนวคิดของท่านผู้ว่านะครับซึ่ง ในเทศกาลออกวานี้ ทางในเมืองเทศบาลแม่เสลียงก็ได้มีการจัดแสดงโคม จน ทางอบตก็ได้อบจได้สนับสนุนงบประมาณเรื่องการ จัดแสดงโคมไฟนะครับถึงบริเวณแยกจอมแจ้งซึ่งในส่วนของเทศบาลเมืองยมใต้เราก็ได้จัดสรรงบประมาณมาก้อนหนึ่ง ให้ มีการ ติด แสงสีแล้วก็มีการติดตั้งจุด เช็คอินวันแลนด์มาร์คที่เกาะกลาง หน้าพิพิธภัณฑ์นี้นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นช่วงของออกว่า ซึ่ง ในหลังจากออกว่าเราจะเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทง ซึ่งทางเทศบาลเมืองยมใต้ของเราจะได้จัดกิจกรรมต่อเนื่อง ให้มีชีวิตให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีชีวิตชีวา ต่อต่อไปเรื่อยๆฮะถึง ถ้าหมดช่วงลอยกระทงคงจะเป็นช่วงของคริสต์มาสฮะ ประมาณเดือนธันวาก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องให้จนถึงธันวา หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงของปีใหม่ ปีใหม่ไทยหรือว่าช่วงสิ้นปีนะครับเราก็จะมีการจัดกิจกรรมให้พิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมีชีวิตชีวา ไอต่อเติมเหมือนเดิมครับ หลังจากปีใหม่แล้วจะถึงช่วงของ วาเลนไทน์นะครับหรือว่าวันแห่งความรัก ซึ่งเราจะได้จัดจุดจุดนี้ให้เป็นแลนด์มาร์คถึงเดือนกุมภานะฮะ หลังจากกุมภาแล้วก็จะเข้าสู่หน้าแล้ง ซึ่งช่วงแล้งอ่ะอาจจะกระทบถึงโครงสร้าง หรือว่าเกี่ยวกับที่จะจัดการจัดกิจกรรมต่อเนื่องก็คงจะงบไปสักช่วงหนึ่งหลังจากนั้นก็ถ้าได้รับการจัดสรรงบประมาณนะฮะ ทางเทศบาลเมืองยมใต้ก็คงจะต้องดำเนินการ ปรับปรุงในรูปแบบในสัดส่วนที่ได้รับการจัดสรรเนาะซึ่ง ในการขอรับงบประมาณนะครับซึ่งในวันนี้ ผมเข้าใจว่าหลายๆท่าน ก็มีจุดประสงค์หรือว่ามีเป้าหมายเดียวกันเพื่อ การระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ให้จะได้รับงบประมาณจากส่วนไหนและวิธีการที่ อาจจะรับงบประมาณจากส่วนไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์จังหวัดหรือว่าจากส่วนราชการอื่นๆนะฮะซึ่งในวันนี้ในช่วงท้ายๆนะครับก็จะมีทางคณะของท่าน ดรชัยยาและคณะนะซึ่ง เขาจะได้มาพูดคุยเรื่องแนวทางการรับงบประมาณ ที่จะปรับปรุงพิพิธภัณฑ์นะฮะซึ่งจะ การเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์หรือว่าการจะตั้งอนุสาวรีย์ครูบาผาผ่าเหมือนที่ในอดีตที่เรามีแนวคิดเกี่ยวกับการจัดตั้ง อนุสาวรีย์ตรงนี้นะฮะซึ่ง หลายๆท่าน ที่มาในวันนี้ผมเข้าใจว่าเป้าหมายจุดประสงค์ อยากจะให้มี พิพิธภัณฑ์ฟื้นมีชีวิตคืนเหมือนเดิมเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเนาะซึ่งก่อนหน้านั้น ก่อนที่จะมีการเกิดไฟไหม้พิพิธภัณฑ์นะฮะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ก็เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ของหลายๆภาคส่วน ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมชนเผ่าเนาะซึ่ง หลังจากที่ไฟไหม้แล้วก็มีหลาย ส่วนที่เข้ามาท่องเที่ยวนะฮะก็ได้ถามว่า ถามผมในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีบอกว่าในพิพิธภัณฑ์น่ะในตัวข้างในนะมีอะไรให้ ศึกษาเรียนรู้ได้ไหม ผมก็ตอบว่าช่วงนี้ยังไม่มีนะครับซึ่งจะต้องของงบประมาณจากส่วนกลาง มาปรับปรุง ให้ให้เป็น แหล่งศึกษาเรียนรู้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คิดว่า ในอนาคตนะครับพิพิธภัณฑ์คงจะได้มีชีวิตกลับคืนมาถ้าได้รับงบประมาณจากส่วนกลางนะครับครับผม